น่ะน้องเพิ่นอยากกินน้ำค่ะมันเนี่ย มากินแล้ว สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
<laughs> ตัดผมมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินเมนูตำบักหุ่งกับไก่ทอดหอมๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งนี่เป็นน่องไก่นะคะเด้อมีทั้งหมดสิบชิ้นนะคะผักของเฮานะคะมื้อนี้ก็จะมีผักชีใบเลื่อยค่ะพี่น้องแล้วก็จะมีโหระพาแล้วก็มะเขือแล้วก็ผักอันนี้อันลืมซื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะจักซื้อไว้หยังแม่เพิ่นปลูกไว้นะคะเนาะปลูกไว้อยู่บ้านค่ะมื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องแบบค่ำๆแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าฝนตกค่ะพี่น้องมื้อนี้แบบมันถ่ายคลิปบ่ได้นะแม่ฝนตกเสียงมันดังก็เลยแบบมาถ่ายตอนมืดตอนค่ำนะคะเนาะประมาณแบบเกือบสิสองทุ่มแล้วล่ะค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบเสียงน้ำแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่า บ้านหนูนะมันติดกับอันห้วยนะแม่พี่น้องห้วยที่มันแบบออกลงมาจากภูเขานะแม่มาค่ะพี่น้องค่ะลงมือเลยค่ะบัดนี้ ดึกแล้วเนาะฟ้าวกิน <laughs> ตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะตำเองคือเก่า พ่อแม่น้องเพิ่นอันกินข้าวหมดแล้วเด้อค่ะเด้อ เป็นเทื่อแรกนะคะเนาะที่แบบ ถ่ายตอนมืดแบบนี้มันบ่ทันอีหลีพี่น้องฝนตกค่ะ อืมน้องไก่ อืม พายุเข้าแบบนี้แหละค่ะฝนก็ตกตกหมดมือค่ะมื้อนี้ ไปซื้อของมาก็ขับรถตากฝนมาเลย เอาไหมยังไง ข้าวเหนียวอยู่ทางใต้ค่ะ ยามฝนจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย อันเฮาคุมฝนฟ้าอากาศสภาพอากาศบ่ได้ค่ะ ก็ต้องแบบ แก้ไปอันก็ต้องแบบแก้ไปตามสถานการณ์เนาะค่ะเนาะ ตำใส่มะเขือคนใส่เม็ดกระถินคือเก่าค่ะ จำใส่คำใหญ่ๆ น่องไก่ ซื้อมาได้เด้อ ถ่ายตอนมืดเทื่อแรกหน่อยเนาะผิดพลาดอีหยังก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ อืม <laughs> ฟุ้ง อืม ใช่กุยช่ายไหม เขาเรียกว่ากุยช่ายไหมหรือผักอะไร ภาษาลาวเขาเอิ้นผักอีหยังพี่น้อง แม่เพิ่นปลูกไว้ค่ะงามงาม กำลังขึ้น อวบ ที่แรกอันว่าสิบ่ตำว่าสิบ่ถ่ายแล้วล่ะค่ะมื้อนี้แต่ว่า พ่อเพิ่นตำกินก่อนแล้วมันแบบได้กินตำบักหุ่งมันหอมบัดทีนี้คิดอยากค่ะบัดนี้ ก็เลยบอกว่ามากินซะแบบ เห็นเพิ่นกินแล้วแบบคิดอยากนะคะ น่องใหญ่แฮงพี่น้องเบิ่ง ส่วนน้องกินน้ำ หนูนะส่วนน้องกินน้ำทุกคลิปนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่กินเด็กน้อยเนาะ ยามเขาอยากเขาก็กินน้ำเขาบ่อยากเขาก็บ่กินค่ะ แม่เพิ่นลงมาเบิ่ง <laughs> น่ะน้องเพิ่นอยากกินน้ำค่ะบัดนี้ มากินแล้ว สวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> ตัดผมมาค่ะ ตัดเมื่อวาน ตัดเมื่อวานมาทำตัดตอนไหน เอาจานเนี่ยเอาน้ำมันสิหก ห้องเพิ่นกินเทื่อแรกเพิ่นบ่กิน ลงมาเบิ่งแล้วก็ขึ้นไปอันขึ้นเทิงเฮือนอีกบ่กินว่าซั่น ลืมซดน้ำพี่น้อง ปกตินี่ต้องซดน้ำเด้ ครับ คิดว่าสิกินบ่หมดเด้อบัดนี้ ตอนตำนะ <laughs> พัดกินหมดเลย มันแซ่บมันนัวเนาะ เป็นยังไงท่าม
อร่อย
อร่อยนะ หึ
อร่อยครับ
<laughs> เพิ่นแรกส่วนเพิ่นบ่กิน เอื้อยอิ่มแล้วบัดนี้ เพิ่นมากินไก่ค่ะตำบักหุ่งเพิ่นบ่กินมื้อนี้บ่อยาก ทาเพิ่นก่อน แก้มแดงแล้วเพิ่นเอ้า คือเผ็ด
มาได้เพชร
เด็กน้อยจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง น้องน้องคนนี้หนูนะมีน้องชายสองคนค่ะพี่น้องค่ะน้องคนนี้นะอายุห่างกันกับหนูประมาณสิบกว่าปีสิบประมาณสิบห้าสิบหกปีนั่นแหละค่ะพี่น้องแม่นบ่ทำทำอยู่ปใดนะปสองบ่อยู่ปสองค่ะอันอันปีนี้หนูก็อายุอายุเท่าไหร่อายุยี่สิบสี่แล้วค่ะ น้องอยู่ปสอง อยู่ห่างกันตั้งหลายปีเนาะแล้วก็มีน้องอีกผู้นึง น้องชายอีกผู้นึง คนนี้นะอายุบ่ได้ห่างกันปานใดอายุน้องคนนี้ อายุอันห่างอายุอันเท่าไหร่วะยี่ยี่สิบเอ็ดนี่แหละประมาณนี้ค่ะ หนูเคยพามาถ่ายคลิปอยู่ดอกตอนแรกๆนะเคยพาเพื่อนถ่ายอยู่ น้องชายหนูมีน้องชายสองคนนั่นแหละค่ะ แต่นี่คนนี้จะเป็นคนสุดท้อง อายุสิห่างกันประมาณเกือบสิบกว่าปีสิบหกปีประมาณนี้ค่ะ
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ <laughs> อิ่มแล้วประมาณนี้นั่นแหละค่ะพี่น้องเพิ่นอิ่มแล้วค่ะมันดึกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอาจจะแบบว่ากินแบบฟ้าวแน่จักหน่อยนั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นการถ่ายอันกลางคืนเทแลกเนาะค่ะเนาะผิดพลาดอีหยังก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวหนูก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะอิ่มแล้วค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเนาะขอบคุณค่ะ